ทุกคนมีการละเล่นวัยเด็กอะไรที่เป็นที่น่าจดจำของตัวเองกันบ้างไหมยุคสมัยที่ผ่านๆมาทำให้รู้ว่าเทคโนโลยีปรับเปลี่ยนเร็วมาก แถมยังมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตแบบสุดๆ กูเลยไปรวบรวมข้อมูลจากแก๊ง Gen Y แล้วก็ Gen Z ตอนต้นมาเป็น ห้าอันดับการละเล่นวัยเด็กในตำนานจะมีอะไรบ้าง ไปดู อันดับที่ ห้า เป่ายิ้งฉุบพระราชา กติกาก็คือราชาจะต้องอยู่ข้างบนสุด ส่วนอีกข้างล่างก็จะเป็นพวกไพร่ทาสทั้งหลายจะต้องพยายามเป่ายิ้งฉุบให้ชนะ พอใครที่ชนะพระราชาได้ก็ขึ้นเป็นพระราชาคนต่อไป และก็เล่นแบบนั้นวนไปเรื่อยๆ ตอนนั้นอะกติกาคือมันไม่ได้มีอะไรมากจริงๆ แต่ที่มันสนุกอะก็คือตอนออกท่าคอร์สกระดาษมันต้องมีท่าทางเว้ยเหมือนเป็นการเสริมแรงในการออกท่าให้แต่ละท่าเรามันมี power มากขึ้น อันดับที่สี่แหหลุดกติกาก็คือทุกคนต้องจับมือกัน และตะโกนคำว่าแหหลุดและนั่งลง ใครนั่งลงเป็นคนสุดท้าย คนนั้นเป็นคนไล่ ต้องไปไล่จับเพื่อนให้ได้มากที่สุด แล้วต้องจับมือกันไปด้วยไล่ไปด้วย ถ้ามือหลุดขึ้นมาต้องตะโกนคำว่าแหหลุดใครนั่งลงเป็นคนสุดท้าย คนนั้นเป็นคนไปไล่ต่อ อันดับที่สาม โดดหนังยางก็แบ่งทีมคนชนะก็ได้เล่นก่อน โดยกติกาก็จะมีตั้งแต่อีตาตุ่ม อีเข่า อีเอว อีอก อีชู ก็จะต้องเล่นเป็นจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ กติกาคือห้ามโดนเส้น แล้วแต่ว่ามึงเล่นกับใคร มันก็จะอยู่ที่ว่าเขาก็จะสั่นยากๆ ให้มึงเล่นไม่ได้ อันดับที่สองรีรีข้าวสารบวกแม่งูเอ๋ยกติกาก็คือจะต้องมีสองคนจับมือและชูขึ้น และร้องเพลงรีรีข้าวสารสดสราข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วลงท้ายด้วยคำว่าคนข้างหลังระวังเอาไว้ไอ้ดี และจังหวะที่คงข้างหลังระวังเอาไว้ให้ดี จะต้องเอามือลงมาครอบถามว่าจะอยู่ฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่ พอเลือกฝั่งได้แล้วก็เล่นเหมือนเดิมร้องเพลงไปเรื่อยๆ จนกว่าคนจะหมดเมื่อแบ่งฝั่งแม่และฝั่งพ่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเกมต่อไปคือเกมแม่งูเอ๋ยฝั่งพ่อก็จะถามว่าแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน ฝั่งแม่ก็ตอบว่ากินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมาเจ้าเจ้ากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แล้วก็ไล่จับ อันดับที่หนึ่งบอลลูนโป้งกติกาก็คือเราต้องแบ่งทีมให้เท่ากันทั้งสองทีม โดยทีมที่หนึ่งจะเป็นทีมด่าน หัวหน้าทีมจะต้องอยู่ด้านนอกก่อนในตอนแรก ลูกทีมจะต้องอยู่ในด่าน และ pattern การเดินทางด้านขวาง หัวหน้าทีมที่หนึ่งที่อยู่ด้านนอกด่านต้องทำการเริ่มเกมโดยพูดคำว่าบอลลูนโป้งแล้วก็ปล่อยทีมที่สองวิ่งเข้าไปในด่าน และหัวหน้าทีมต้องเข้าไป pattern การเดินก็จะแตกต่างกับลูกทีมที่เหลือ ทีมที่หนึ่งก็ต้องคอยป้องกันไม่ให้ทีมที่สองผ่านไปได้ ทีมที่สองก็ต้องคอยหลอกล่อให้เพื่อนร่วมทีมผ่านเข้ามาได้ เมื่อทีมที่สองโดนทีมที่หนึ่งจับตัว ก็จะต้องออกจากเกมไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ และทีมที่สองก็ต้องคอยหาจังหวะเพื่อผ่านด่านเข้าไปที่จุดเริ่มต้นถึงจะชนะเกมได้ ในคลิปนี้ก็เป็นกติกาที่นึกได้ในความทรงจำแล้วก็ถามชาวแก๊ง Gen Z Gen Y มานะ ใครที่เคยเล่นการละเล่นอะไรใหม่ๆ หรือมีการละเล่นอะไรที่แตกต่างกันก็คอมเมนต์ในใต้คลิปมาได้เลย แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่ในวันที่กูมีไฟ